สวัสดีครับ ผมช่องวัยรุ่นหัดทำนา นำความรู้มาให้แล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ติดตามทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมช่องวัยรุ่นหัดทำนา วันนี้เราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับสาระดีๆ เกี่ยวกับนาข้าวนะครับ เรื่องที่ผมจะพูดวันนี้ก็ คือเรื่องเม็ดดำเม็ดลายนะครับ ที่หลายๆ คนตั้งคำถามมาว่า เม็ดดำเม็ดลายเนี่ยมันเกิดจากอะไร ทำไม ผมใส่นู่นใส่นี่มันก็ยังเป็นอยู่นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเข้า สาระที่ว่ามันเกิดได้ยังไงเม็ดดำเม็ดลายนะครับ ข้าวเม็ดดำเม็ดลายเนี่ย มันเกิดจากช่วงแรกเลยนะครับ คือโรคกาบใบเหลือง นะครับ ท่านลองสังเกตข้าวท่านดูก็ได้นะครับ ลักษณะข้าวที่ผมเคยพูดไว้ว่า ลักษณะตอน 30 วัน ข้าวจะเป็นโรคกาบใบเหลือง นะครับ หรือโรคกาบใบแห้ง กาบใบแห้งในที่นี้ คนละตัวกับโรคขอบใบแห้งนะครับ คุณต้องแยกแยะตรงนี้ด้วยนะครับโรคกาบใบแห้งคือกาบใบด้านข้างหรือด้านล่างของต้นแห้งเหี่ยว นะครับ หรือยาที่ผมแนะนำช่วง 25-30 วันเนี่ย คือแมนโคเซปนะครับ หรือโพพิเนปนะครับ คุณจะเลือกตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะครับในสาร 2 กลุ่มนี้ ทำไมเราถึงใช้สาร 2 กลุ่มนี้ เพราะว่ามันมีราคาที่ถูก และประสิทธิภาพหรือว่าผลมันยังใช้ได้อยู่นะครับ ผมก็เลยแนะนำให้พี่ๆทุกท่านใช้ดูนะครับ 1 กิโลเนี่ยมันจะได้อยู่ประมาณ 10 กว่า 15 ไร่นะครับ 1 กิโลก็คือว่าเราจะใช้อยู่ประมาณ 300นะครับ300 กรัมต่อ 5 ไร่นะครับ หรือท่านจะใช้ 350 กรัมก็ได้นะครับ ก็แล้วแต่สะดวกนะครับ ก็หลังจากฉีดแล้วเนี่ยมันก็จะเริ่มสลัดใบเหลืองทิ้งนะครับ แล้วก็แตกใบเขียวยอดขึ้นมาใหม่ นะครับ หรือเป็นโรคประจำตัวของข้าว ซึ่งโรคนี้ถ้าเราไม่รักษาปั๊บเนี่ย มันก็จะบานปลายนะครับ บานปลายติดเชื้อนะครับ เข้าไปในลำต้น ทำให้ข้าวเนี่ย เหลืองไปได้สักระยะหนึ่งนะครับ ตอนช่วงเขากัดหางปลาทูปุ๊บ โรคนี้มันก็ยังอยู่ในเชื้อนะครับ เสร็จแล้วเชื้อมันเนี่ยจะแทรกซึมเข้าไปในเมล็ดข้าวนะครับ ที่อยู่ในท้อง ผมถึงได้บอกว่า ให้ฉีดออติว่าช่วงข้าวท้องเพราะอะไรนะครับ ก็เพราะโรคนี้แหละครับ โรคกาบใบเหลืองนะครับ กาบใบแห้งนะครับ หรือเม็ดดำเม็ดลายก็เกิดจากช่วงนี้แหละครับ เสร็จแล้วปุ๊บเราฉีดป้องกันด้วยออติว่าแล้วนะครับ หรือชื่อเดียวกับออติว่าก็ได้นะครับ ฉีดเข้าไปแล้วปุ๊บ ข้าวถอดรวงออกมานะครับเนี่ยข้าวตอนอยู่ในท้องเราฉีดป้องกันไปแล้วนะครับ เสร็จแล้วเขาจะถอดรวงออกมานะครับ ระยะที่เขาถอดรวงออกมาปุ๊บเนี่ยนะครับ ข้าวเขาเรียกว่าอยู่ในสภาวะตากเกสรนะครับ ก็คือว่าข้าวยังสลัดเกสรไม่หมด หรือข้าวอยู่ในช่วง ประกายสีทองนะครับ 90% เราจะรอให้งวย ถูกไหมครับ ถ้าเป็นทุกท่านเนี่ยจะรอให้ข้าวตรงประกายสีทองเนี่ยงวยก่อน ถึงฉีดอาโมเล่ถูกไหมครับ ซึ่งถ้าท่านรอให้ข้าวงวย นะครับ หรือน้ำนมเข้าไปในเมล็ดแล้วเนี่ย ท่านฉีดช้าไปแล้วครับ ถ้าเป็นสูตรผมเมล็ดสวยเมล็ดลายหรือว่าเป็นน้อยที่สุดนะครับ ผมจะฉีดช่วงตากเกสร ถ้าท่านไล่วันฉีดยาไล่วันฉีดปุ๋ย เหมือนที่คลิปที่ผมแนะนำมาเนี่ย ท่านจะเข้าใจว่าระยะออติว่ากับระยะอาโมเล่ มันจะห่างกันอยู่ประมาณ 7-10 วัน นะครับ ท่านจะฉีดอาโมเล่ บวกกับเพี้ยกระโดดนะครับ ซึ่งเวลาระหว่างออติว่ากับเพี้ยกระโดดเนี่ย มันจะเป็นเวลาระยะห่างที่ยาเริ่มหมดฤทธิ์นะครับ หรือเสื่อมฤทธิ์พอดี นะครับ เรามีหลักการในการใช้ปุ๋ยใช้ยาตามเวลาตามวันอยู่แล้วนะครับ โดยที่ การมองต้นข้าวเนี่ยเราไม่ได้มองกันแบบว่า เจาะเข้าไปขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าทุกคนเนี่ยย่อมรู้อยู่แล้วว่าข้าวเป็นอะไรยังไงออกมายังไง แต่ท่านไม่รู้จังหวะมากกว่านะครับ ซึ่งหลังจากมันออกรวงออกมาปุ๊บเนี่ยข้าวจะอยู่ในสภาวะรวงตั้งโดอย่างนี้ถูกไหมครับ เราก็จะฉีดปุ๋ยเกล็ดนะครับ ฉีดอะโมเล่เพื่อแก้ปัญหาเม็ดลายเม็ดดำก่อนที่มันจะงวย นะครับ ถ้าเราฉีดแบบนี้ได้นะครับ และฉีดในช่วงที่ข้าวออกหมดแล้วเนี่ย หรือว่าออกเพียง 80-90% เนี่ย ข้าวท่านก็จะสวย นะครับ ไม่ต้องเชื่อแต่ลองทำดูนะครับ และไม่ต้องไปฟังใคร ฟังประสบการณ์ ฟังสิ่งใหม่ๆ ฟังสิ่งที่พวกท่านจะลองใหม่ๆนะครับ ดีไม่ดีเดี๋ยวค่อยคุยกันนะครับ แต่ขอให้ลองก่อน ท่านลองสังเกตดูนะครับว่าตอนข้าวประกายสีทองเนี่ยเม็ดเขาจะประกายทองหมดเลย ข้าวจะสีทองทั้งนา แปลงนาเนี่ยจะมองเป็นสีทองถูกไหมครับ เสร็จแล้วหลังจากข้าวเริ่มเม็ดงวยลงมาปั๊บเนี่ย ข้าวจะเริ่มค้ำ สีเม็ดข้าวจะเริ่มดำ จะเริ่มลาย จะเริ่มมีจุดอยู่ที่เม็ดข้าว นะครับ ลองสังเกตดูถ้าพวกท่านไม่ฉีดตามที่ผมบอก ฉะนั้น ยาอาโมเล่ มันเป็นยาชนิดดูดซึม นะครับ เมื่อฉีดเข้าไปแล้วปุ๊บ มันจะซึมเข้าไปในเปลือกข้าว ซึมเข้าไปในเมล็ดข้าว ทำให้เมล็ดข้าวเนี่ยชื้นหนัก แล้วก็อวบน้ำนะครับ ทำให้เมล็ดขาวเนี่ย เมล็ดข้าวเนี่ยเขียวฉ่ำ แล้วก็เหลืองทอง นะครับ ฉะนั้นการฉีดอะโมเล่เนี่ย จะมีข้อเสียในตอนขายข้าวนิดเดียวนะครับ ก็คือว่า โรงสีหรือท่าข้าวเนี่ยเขาก็จะติข้าวเราเนี่ยชื้น นะครับ แต่ถ้าผมจะบอกไว้เลยว่าเราขายน้ำหนักนะครับเราไม่ได้ขายความสวย เราไม่ได้ว่าไปขายแห้งจนเกินไป นะครับแต่ถ้าขายข้าวปลูกเขาให้ราคาเราที่ดี เราก็ขายได้ครับ อันนี้ก็คือสาเหตุหลักๆนะครับที่มันมาจากตรงนี้นะครับเม็ดดำเม็ดลาย ก็คือ 1. เราเพาะเชื้อไว้ตั้งแต่แรกนะครับ 2. เราฉีดออติว่าผิดช่วง เอาออติว่าไปฉีดตอนที่ข้าวยังไม่ท้องเอาอาโมเล่มาฉีดตอนออติว่า และตอนอาโมเล่ควรจะฉีด ก็เอาอาโมเล่ไปฉีดตอนที่เม็ดลายเม็ดดำแล้วพวกท่านทำผิดระบบไปหมดนะครับฉะนั้นผลลัพธ์มันก็ย่อมเป็นอย่างที่พวกท่านอยากได้อยู่แล้วนะครับก็คือไม่อยากเม็ดดำมันก็จะกลายเป็นดำนะครับ และปัจจัยที่สุ่มเสี่ยงอันที่2ก็คือ แสงแดดครับ น้ำค้างครับ ฝนตกฝนชุกครับ ซึ่งฝนตกฝนชุกเนี่ยเป็นสิ่งที่เราเจอแน่นอนนะครับก็คือว่า เราฉีดยาได้ยากฉีดยาได้ลำบาก หาอากาศเปิดหรือฝนเปิดเพื่อจะให้ฉีดยาเนี่ยยากลำบากนะครับ ทำให้ผลผลิตตรงเนี้ย อาจจะเสียหายไปกับหนอนเชื้อราแมลงนะครับหรือว่าเม็ดลายเม็ดดำ หรือการเข้าเมล็ดไม่ดีนะครับ แต่ฝนเนี่ยเราก็จะได้อยู่หนึ่งอย่างนะครับคือยูเรียที่แอบแฝงมาจากน้ำฝน นะครับหรือว่ามากับน้ำ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นจุดดีทำให้ เราเนี่ย ใส่ปุ๋ยตัวท้ายกับตัวกลางเยอะเนี่ย ไนโตรเจนตรงเนี้ยมันจะไปช่วยแบกให้ข้าวเนี่ยได้น้ำหนักผมถึงได้บอกว่าหน้าฝนเนี่ยข้าวจะได้น้ำหนักดี หรือว่าคนที่กำลังจะได้เก็บเกี่ยวในรุ่นเนี่ยน้ำหนักจะดีนะครับเพราะว่า ข้าวเนี่ย ได้รับน้ำฝนได้รับไนโตรเจนและเป็นไนโตรเจนแฝงที่พอดีนะครับไม่ได้งามจนเวอร์ ไม่เหมือนปุ๋ย ปุ๋ยเนี่ยมันจะงามนะครับ การวิ่งไปเนี่ยมันจะสูง นะครับวันนี้เราก็อยากจะบอกเรื่องเม็ดลายเม็ดดำนะครับแบบ สไตล์การทำแล้วก็วิเคราะห์นะครับเพราะว่าการวิเคราะห์ของตัวผมกับการวิเคราะห์ของพวกท่านเนี่ย มันก็จะแตกต่างไปคนละแบบกันอยู่แล้วนะครับ ผมไม่ได้จะบอกว่าผมวิเคราะห์ให้คุณแล้วมันจะออกมาอย่างที่ผมวิเคราะห์ แต่คุณลองทำดูก่อนนะครับในสูตรที่ผมบอกสูตรที่ผมทำแล้วผมก็มาอธิบายพวกท่านดูนะครับแล้วพวกท่านก็ลองแกะเอาไปทำดูนะครับทดลองวิเคราะห์ดีไม่ดีเดี๋ยวก็จะค่อยๆได้รู้ไปนะครับแต่ถ้า เราไม่ทำเรายังทำแบบเดิม นะครับฉีดแบบเดิม ท่านก็ทำมากี่ปีแล้วครับไอ้แบบเดิมที่พวกท่านทำมา ส่วนใหญ่คนที่มาดูในช่องผมเนี่ย ก็อยากเปลี่ยน นะครับก็อยากจะลองใหม่ๆ พูดง่ายๆว่า พวกเราเนี่ยอยากจะลองของใหม่ๆกันเสมอแหละครับไม่มีใครอยากจะอยู่ที่เดิมหรอกนะครับแต่การจะลองอะไรใหม่ๆเนี่ยก็ให้นึกถึงต้นทุนนะครับ นึกถึงเงินในกระเป๋าเราก่อนนะครับว่า เราจะตามใครตามคนไหนเนี่ยหรือว่าตามความรู้แบบไหนเนี่ยท่านต้องดูเงินในกระเป๋าด้วยว่าตามเขาไหวหรือเปล่า ถ้าตามไม่ไหว ก็จงออกไปอีกแนวหนึ่งนะครับที่มันประหยัดต้นทุนเพราะว่าคลิปที่ผมจะทำประหยัดต้นทุนเนี่ยมันก็มีให้นะครับหรือว่าเอาเซตยาเซตปุ๋ยที่ผมแนะนำในคลิปเนี่ย เอาไป เขาเรียกเอาไปประยุกต์หรือเอาไป ใช้ด้วยการสังเกตนาข้าวกับการเอาปุ๋ยยาสูตรของผมไปทำนะครับเพื่อผลผลิตจะดีขึ้น แล้วก็อีกเรื่องนะครับฝากเตือนถึงเรื่องปุ๋ยด้วยนะครับว่า ผมขอถามพวกท่านหน่อยว่า ถ้าปุ๋ยตัวกลางกับตัวท้ายมันมีอยู่ในดินเยอะจริงเนี่ย ผมก็ไม่จำเป็นต้องใส่ตัวกลางกับตัวท้ายถูกไหมครับ ผมก็ใส่แค่ตัวหน้า กับปุ๋ยบำรุงดิน ก็พอใช่ไหมครับ แล้วผลผลิตผมจะได้เยอะใช่ไหมครับ ได้เยอะเท่ากับสิ่งที่ผมเคยได้มาไหม ผมแค่ตั้งคำถามกลับ นะครับก็ช่วยตอบให้ผมหน่อยเพราะว่าผมอยากรู้ว่า ถ้าดินผมมีตัวกลางกับตัวท้ายที่ตกค้างอยู่จริง ขี้งัว ขี้ต่างๆผมก็ใส่ บำรุงดินผมก็บำรุงฉะนั้นผมจะเลือกใส่แค่ยูเรีย 4600 กับปุ๋ยบำรุงดินหรือปุ๋ยระเบิดดินเนี่ย หรือปรับค่า pH ปรับค่าความเป็นกรดในดินเนี่ยเพื่อให้มันดูดซับสารอาหาร แตกตัวสารอาหารที่อยู่ในดินที่มันอัดแน่นอยู่ในดินให้มันหาอาหารได้ดีขึ้น อย่างนี้ข้าวผมก็ต้องได้ไร่ละตันใช่ไหมครับ ก็ช่วยตอบหน่อยนะครับ นักวิชาการทั้งหลายเพราะว่า ท่านไม่ต้องแนะนำหรอกครับว่าผมควรจะไปตรวจดินไหมคุณเคยตรวจดินไหม ทุกวันนี้ มันได้ไปแล้วครับไร่ละตัน แล้วก็ได้อยู่ทุกๆปีแล้วมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับ ข้าวปีผมก็ทำได้แล้วนะครับไร่ละตัน มันก็ไม่ได้ยากอะไรมากมายนะครับผมแค่มองว่ามันอยู่ที่เวลาจังหวะ แล้วก็โอกาส และสิ่งสำคัญก็คือ คุณจะทำข้าวยังไงไม่ให้ล้ม คุณจะแก้ปัญหาเรื่องข้าวล้มยังไง แต่ถ้าคุณยังแก้เรื่องนี้ไม่ได้ ให้คุณมีปุ๋ยมียามีน้ำมีดินที่ดีแค่ไหน ถ้าคุณแก้ปัญหาข้าวล้ม ไม่ได้ มันก็ไม่ได้หรอกครับผลผลิต ผมก็แค่บอกไว้ คุณจะทำข้าวให้หนา และไม่ล้มได้คุณก็ได้ผลผลิตเยอะครับ วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังแล้วก็กดติดตาม ไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ